สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วค่ะ เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องงานไปรษณีย์ที่อเมริกากันนะคะ ครั้งที่แล้วที่พูดในคลิปที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงว่า เราได้ออกจากงาน ที่ร้านพิซซ่านะคะ จากงานล้างจานที่ร้านพิซซ่านะคะ แล้วก็ได้มาทำงานที่ ไปรษณีย์ที่อเมริกานะคะ คือก่อนหน้านี้เราก็คิดแล้วแหละว่า เราคงทำงานเนี้ย งานล้างจานที่ที่ที่ร้านพิซซ่าก็คงคงได้ไม่อีกไม่นาน เพราะว่ามันมันเหนื่อยมาก แล้วก็ด้วยช่วงเวลาที่เราทำก็คือมันเป็นกะกลางคืนเนาะก็เหนื่อยร่างกายเราก็เหนื่อยด้วยนะคะ ก็เลยคิดจะหางานใหม่ทำนะคะ แล้วก็เรา ช่วงนั้นเนี่ยที่คิดว่าจะทำงานอะไรดีนะคะที่ มั่นคงรายได้ดี แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ ก็คือเราก็คิดแหละว่าถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีปัญหากับสามีหรือว่า เราต้องอยู่ตัวคนเดียว เราต้องเลี้ยงลูกเนี่ย เราจะทำงานอะไรที่เราจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็เลี้ยงลูกเราได้นะคะ ก็ได้มา ก็ได้มาจบที่งานไปรษณีย์นะคะ ก็ยังตอนแรกเนี่ยก็คิดถึงงานอื่นๆเหมือนกันเนาะ อย่างพวกเป็นช่างทำเล็บ เป็นพวก ผู้ช่วยพยาบาลหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดอยู่แต่ว่าคิดว่า เราว่างานไปรษณีย์น่าจะตอบโจทย์ให้กับเรามากกว่า ก็คือเอ่อหลังจากที่เราได้ศึกษาข้อมูล ว่างานไปรษณีย์เขา ทำยังไงนะคะ สมัครยังไงนะคะ เราก็ได้ เข้ามาสมัครในในงานไปรษณีย์นะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะมาสมัครงานที่ไปรษณีย์เนี่ย เราก็ได้ฝึกทำข้อสอบนะคะ ออนไลน์นะคะ ก็ฝึกทำข้อสอบเนี่ยก่อนเป็นปีเลย ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเราเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไร เหมือนคล้ายๆพวกต่างด้าวเนาะ ก็คือแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่นี่นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษเราก็พอแค่สนทนาได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องฝึกเยอะมากกว่าคนอื่นมากกว่าคนที่นี่เป็นสองเท่า เราก็เลยฝึกทำข้อสอบอะไรเงี้ยค่ะ ออนไลน์ก็ ประมาณเกือบปีเนาะ ก่อนที่จะสมัครงานนะคะ แล้วพอพอเราไปสมัครนะคะ เราก็จะเอ่อมันจะมีให้เราทำข้อสอบนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปทำที่ศูนย์สอบนะคะ แล้วก็จับเวลาด้วยอะไรเงี้ย ก็คือคะแนนผลที่คะแนนออกมาที่ได้เนี่ย ก็คือค่อนข้างพอใจนะคะ แล้วเราก็ได้งานไปรษณีย์นะคะ ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ เดี๋ยวนะคะ คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เอ่อข้อดีนะคะ เอ่อข้อเสียนะคะของงานไปรษณีย์แล้วก็ลักษณะงานที่เราทำว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวกันมาต่อ เดี๋ยวจะกลับมาต่อในคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ